จะมาพบปะพวกเราด้วย และก็จะมาบอกในเรื่องของวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วย ถ้าเกิดว่าเราเข้าป่าแล้วไปเจอ
เรารู้สึกว่ามีลมกระทบมือไหม รู้สึกใช่ไหมครับ เหมือนกันเวลาเจออันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับอันนี้ไม่ต้องทำอะไรแค่เรานับสิบวินาที เวลานับเนี่ย อ่าโอเค ถ้าครูไม่ต้องกดไปที่กลางกระดูกกึ่งกลางหน้าอกนะ กระดูกกึ่งกลางหน้าอกนะครับ นะเพราะว่าถ้ากดไปซ้ายหรือไปขวาเนี่ยซี่โครงก็อาจจะหักได้
ให้ใช้มือประสานกันนะคะ แล้วก็กระทุ้งแรงๆได้ตรงนี้นะคะ พยายามกระทุ้งแรงๆนะคะ เพื่อให้ ลมเนี่ยตีขึ้นมา แล้วก็อาหารที่ติดอยู่เนี่ยออกมาค่ะ
โอ้เก่งมากครับผมไม่หน่อย
ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดหน้าถ้ำนะคะ นักเรียนโรงเรียนวัดหน้าถ้ำก็มีครั้งหนึ่งที่จะได้จดจำซุปเปอร์ฮีโร่แบบพี่ไว้ในโลกนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ความรู้สึกที่ได้มาทำกิจกรรมกับน้องๆในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะครับที่ได้มากิจกรรม ที่โรงเรียนวัดหน้าถ้ำนะครับ ได้พบกับน้องๆน้องๆทุกคนน่ารักมากเลยครับ ซึ่งเยาวชน น้องๆที่ได้มาเจอวันนี้ครับ จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็พัฒนาประเทศไปในโอกาสข้างหน้าต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทย แล้วก็ชื่นชมครูอาจารย์ที่โรงเรียนด้วยนะครับ ที่ได้ทุ่มเทเสียสละนะครับ ดูแลน้องๆเยาวชนในพื้นที่ครับ
ในครั้งต่อไปนี้จะมีโอกาสได้ไปโรงเรียนที่ไหนอีกไหมครับ
ก็ คิดว่าคงมีโอกาสเรื่อยๆนะครับ ตามภารกิจที่ได้รับมอบมานะครับ ก็จะตระเวนไปตามโรงเรียนที่ มีกิจกรรมนะครับ จะได้ไปเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ